แค่หนุ่มน้อยที่อยากหาเรื่องเล่นไป
คอยวันหลายปีพ้นผ่านคอยวันหลายปีพ้นผ่านดอกจานบานแล้วก็ลง คือคนฮักแล้วก็ห่างปานจางปอนใส่คอแขน
ก็โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับเดี๋ยวผมเอง ก็บีทีวีนะครับ วันนี้ผมจะมีประกาศเรื่องใหญ่นะครับ เรื่อง ช่องของผมนะครับ เดี๋ยวก็จะมาดูในเกมว่าผม จะประกาศในเกมในเร็วๆนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนแปลงแค่เรื่อง การประกาศ outro ของตัวเองและ intro ของตัวเอง ซึ่งเป็นอะไรที่ทำ ยากที่สุดแต่เธอทำเอง ถ้าเป็นคอมต้องทำนานๆ อะไรเนี่ย ไม่มีอะไรหรอกครับเมื่อกี้แค่ เสียงเมื่อกี้แค่หูฟังมันหลวมเฉยๆนะครับ เดี๋ยวประกาศการใน intro กันเลยนะครับ
I got no rules, I count 'em. I got no rules, I count 'em. I got no rules. คอยวันหลายปีพ้นผ่านคอยวันหลายปีพ้นผ่านดอกจานบานแล้วก็ลง คือคนฮักแล้วก็ห่างปานจางปอนใส่คอแขน
โอเค เข้าเรื่องครับ ในวันนี้ผมจะมาประกาศ เรื่องช่องตัวเองในครั้งที่โคตรใหญ่มาก ตั้งแต่ เดี๋ยวจะต้องโชว์ตัวเองนะครับ นี่โชว์ไว้ ก็จะเปิดเอาโชว์ให้ดู ไอ้นี่ โอ้ย เพื่อนกูทุกที อีโอ้ย แค่นี้แหละ บ๊ายบาย